สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Missus Wisa นะคะ วันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาทำ ซี่โครงแกะ นะคะเป็นมื้อค่ำของวันนี้นะคะ ก็ กิ๊กก็วันนี้ก็จะใช้หม้ออบลมร้อนนะคะกิ๊กก็จะไม่ใช้เตาหรือใช้น้ำมันนะคะ วันนี้นะคะก็จากเหตุการณ์ที่แล้วนะคะ น้ำมันที่กิ๊กทอดชิปนะคะ มันแบบ ทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ มันแบบมันฟูขึ้นนะคะกิ๊กคือแบบมันล้นขึ้นท่วมเตาของกิ๊กนะคะ มันก็เลยแบบ เป็นหม้ออบลมร้อนแทนนะคะ ก็มาดูเลยค่ะว่ากิ๊ก มีสูตรอะไรนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้มน้ำก่อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ว่าจะใส่เท่าไหร่นะคะ ตามสะดวกนะคะ หลังจากใส่น้ำแล้วนะคะ ก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นผักที่เราจะนำไปต้มนะคะ ก็จะมี เอ่อ มันฝรั่งนะคะ แล้วก็ผักกะหล่ำนะคะ แล้วก็แครอท บรอกโคลี แล้วก็ดอก กะหล่ำนะคะ ตอนนี้กิ๊กก็ต้ม มันฝรั่งกับแครอทลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าให้มันฝรั่งแครอทมันสุกก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็น แข็งๆนะคะ หลังจากนั้นกิ๊กก็จะใส่กะหล่ำลงไปนะคะ กะหล่ำอันนี้มันเป็นเหมือนเขาเรียก winter cabbage นะคะ เหมือนแบบเป็น หน้าหนาวนะคะ เป็นกะหล่ำหน้าหนาว ก็ปิดฝานะคะ ก็หลังจากที่ต้ม กะหล่ำลงไปแล้วนะคะ กิ๊กก็จะใส่ ใส่ดอกกะหล่ำลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่ ใส่บรอกโคลีไปด้วยนะคะ ใส่บรอกโคลีลงไปค่ะ ก็หลังจากต้มผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปรุงรส ใช้พริกไทยนะคะ โรยไปใน แกะ ชิ้นแกะเลยนะคะ แล้วก็ ใส่เกลือลงไปนะคะ ก็มีแค่สองอย่างนี้เองนะคะ ที่กิ๊กใส่ลงไปนะคะ ก็ไม่ได้มีสูตรอะไรมากมายนะคะ แต่กิ๊กคิดว่ามันก็จะอร่อยนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ อย่าลืมใส่ทั้งสองด้านเลยนะคะ ใส่พริกไทยกับ กับเกลือนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วเราก็เรียงในหม้ออบลมร้อนนะคะ ก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจัด เตรียมไฟค่ะ เอาสูงๆไปเลยนะคะ จะได้สุกไวๆ ก็สามสิบ ห้านาทีนะคะ ก็รอนะคะ ไป
ที่รอเอ่อ ระหว่างที่รอเอ่อซี่โครงแกะนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ พอกิ๊กเริ่มทำอาหารนะคะ แฟนกิ๊กก็เริ่มคุยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ กิ๊กก็ไม่เข้าใจนะคะ คือทุกวันนะคะพอเริ่มทำอาหารปุ๊บแกก็จะคุยทุกทีเลยนะคะ
กิ๊กก็จะไม่ทำอะไรที่มันเป็นอันตรายมากมายนะคะ เอ่อ กิ๊กก็จะใช้หม้ออบลมร้อนแทนนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะแค่ต้ม ต้มผักนะคะ คืออาหารนี้นะคะ มัน มันไม่ได้ยากเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเอาไปทำกินหรืออะไรนะคะ ก็เอาไปทำได้เลยนะคะ มันก็อร่อยนะคะ มันก็ มันก็กินได้นะคะ กิ๊กว่ามันก็อร่อยนะ <laughs> เดี๋ยวกิ๊กจะพาทุกคนมาทำซอสกันนะคะ ก็ซอสมันก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ มันเป็นอ่า mint sauce นะคะ มิ้นท์เอ่อเป็นใบยี่หร่านะคะ ใบยี่หร่าหรือใบอะไร ใบสะระแหน่นะคะ ที่เรากินกับขนมจีนนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะป่นมาอย่างนี้นะคะ mint sauce นะคะ กิ๊กก็จะเอา ผสมกับน้ำตาลแล้วก็ vinegar หรือว่า เนี่ยนะคะ น้ำส้มสายชูหมักนะคะ กิ๊กก็จะเอามารวมกันนะคะ แล้วกิ๊กก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ กับ น้ำร้อนนะคะ ก็กิ๊กก็จะใช้แก้วอันนี้นะคะ อันนี้นะคะ ก็ไม่มีสูตร ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ กิ๊กก็จะทำเพราะว่าเอ่อ กิ๊กชอบ mint sauce นะคะ กินกับเอ่อ lamb นะเอ่อหรือ กินกับเอ่อเนื้อแกะนะคะ ก็ใส่น้ำร้อนไปนิดนึงนะคะ ควันจะออกหน่อยนะคะ อันนี้ไม่ได้ระเบิดนะคะ มันเป็นควันจากน้ำร้อน ก็จะคนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่า อ่า น้ำส้มสายชูนะคะ ก็จะกะประมาณไปเลยนะคะ ใส่เท่าไหร่นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ มันก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ เปรี้ยวหวานหน่อยๆฉุนน้ำส้มสายชูนะคะ อืม อ่า น้ำส้มสายชูฉุน ใส่น้ำตาลเพิ่มไปนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ อีกก็จะเอามาให้ดู มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกิ๊กก็จะกลับด้านมันนะคะ กิ๊กก็จะกลับด้านเนื้อ เอ่อ กิ๊กขอกลับด้านแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะได้ให้มันเหลือง จะได้ให้มันเหลือง เอ่อ ทั้งสองด้านนะคะ ก็คลิปนี้ คลิปทำกับข้าววันนี้นะคะ ก็กิ๊กก็ไม่เป็นอันตรายอะไรเลยนะคะ ก็แค่ เอ่อ เตามันไหม้นะคะ เตามันไหม้ถุงยางนะคะ เพราะว่ากิ๊กไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ตรวจเตาดีๆนะคะ มันมีถุงยางอยู่นิดนึงนะคะ เศษมันนะคะ มันก็ พอ พอเตามันร้อนนะคะ มันก็ควันมันก็ขึ้นนะคะ ไหม้ถุงยาง กิ๊กก็เลยต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเตาอีก อีก เอ่อ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ส่วนระหว่าง ระหว่างที่รอ เอ่อ เนื้อแกะนะคะ กิ๊กก็จะมาทำ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ชานะคะ กิ๊กแฟนก็จะทำชาให้แฟนนะคะ แกชอบกินชา ที่เป็นถุงๆนะคะ แล้วก็ใส่นมนะคะ แบบนี้นะคะ ชา ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำร้อนที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ ใส่นมค่ะ ก็จะได้ชาแล้วนะคะ กิ๊กก็จะเอาไว้ให้แฟนก่อนนะคะ ก่อนที่อาหารจะเสร็จ ตอนนี้นะคะ เนื้อแกะก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ กิ๊กก็จะพอแล้วนะคะ กิ๊กก็จะเตรียมมาจัดใส่จานนะคะ ผักต้มของกิ๊กนะคะ ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ผักต้มของกิ๊กก็จะใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แต่ดูในคลิปไม่น่านิดนะคะ มันก็จะออกเค็มๆนะคะ เพราะว่าเอ่อ มันมันก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรนะคะ แต่ว่ามันก็จะออกเอ่อเค็มๆหวานๆของผักนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ ฝาฝาปิดมันนะคะ มันร้อน เราต้องหาที่จับด้วยนะคะ อย่าขี้เกียจเหมือนกิ๊กนะคะ กิ๊กก็ขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจหาผ้าหาอะไรมาจับนะคะ ก็เลยดาดมือไปซะ เอ่อ ผักได้แล้วนะคะ กิ๊กก็จะมาจัด ผักนะคะ
กิ๊กก็จัดผักใส่จานเสร็จแล้วนะคะ กิ๊กก็จะมาใส่ ใส่อ่า เนื้อแกะทีหลังนะคะ ก็จะมาจัด จานให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นจานที่สองเป็นจานของกิ๊กเองนะคะ มีสามชิ้นก็กิ๊กก็จะให้แฟนนะคะ
ค่ะสำหรับ อาหารของเราก็ได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็ได้อาหารแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เป็นอาหารอะไรที่มันง่ายๆนะคะ กิ๊กก็ไม่ได้ทำยุ่งยากอะไรนะคะ ถ้าใคร อยากเอาไปทำตามนะคะ ก็ ไม่หวงสูตรนะคะ แม่ครัวมั่วนิ่มไม่หวงสูตรนะคะ ก็ทำไปมั่วๆนะคะ พอกินได้นะคะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะ มันก็ดูน่ากินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันก็อร่อยด้วยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะคะ แล้วเนื้อ เนื้อแกะนะคะ มันก็ มันก็ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะคะ ตอนกิ๊กกินเล็กๆนะคะ กิ๊กก็ว่ากลิ่นมันแรงนะคะ แต่พอกินไปกินมานะคะ มันก็ไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กิ๊กก็จะเอาไปเสิร์ฟให้แฟนนะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นเป็นมันแกะนะคะ มันแกะ เป็นเอ่ออะไรที่มันอร่อยมากเลยนะคะ มันๆนะคะ อืม อืม รสชาติของมันนะคะ หวาน แล้วก็เปรี้ยวจากซอสนะคะ แล้วก็ กินกับผักไปนะคะ อืม ซอสมันช่างเข้ากันมากเลยนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบอร่อยมากเลยค่ะ เมื่อก่อนกิ๊กก็ไม่กินแกะนะคะ แต่ ตอนนี้กิ๊กก็เริ่มมากินแกะแล้วนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน หยุดไม่ได้ อืม เนื้อแกะยั่วๆจ้า อืม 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 อร่อยมากค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กิ๊กนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ กิ๊กก็ต้องขอตัวไปกินอาหารค่ำของกิ๊กก่อนนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปลองทำกันนะคะ